ถ้าพูดถึงเรื่องโรคห่าแล้วเนี่ยถือว่าเป็นโรคที่น่ากลัวมากนะคะ และในอดีตนั้นเราก็ชอบได้ยินคำว่าโรคห่าลงค่ะ เหมือนกับในสมัยของอยุธยานะคะ ที่เขาบอกว่าห่าลงจนทำให้บ้านเมืองเหมือนป่าเลยทีเดียว เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับฟังคลิปนี้ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้นจากช่อง Story of Guide นะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยค่ะ กับเนื้อหาสาระดีเข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูอ้นจะมาพูดเรื่องราวที่เกี่ยวกับโรคระบาดในสมัยของอยุธยาค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวการเสียชีวิตของประชาชนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ซึ่งโรคห่านี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเริ่มรับฟังกันเลยค่ะ ในสมัยอยุธยานั้นนะคะ มีโรคระบาดที่ทำให้ผู้คนเนี่ยล้มตายเป็นจำนวนมาก ในช่วงเวลาไม่นานนะคะ โดยไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นโรคเกี่ยวกับอะไร จนทำให้เกิดการเรียกโรคแบบนี้ว่าห่าลงค่ะ สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือว่าอู่ทอง ก่อนสร้างอยุธยา ชาวบ้านล้มตายจากโรคที่มีแผลขนาดเท่าไข่ไก่ หรือผลส้มค่ะ ตรงต่อมน้ำเหลืองต่างๆนะคะ จากนั้นเนี่ยจะมีไข้สูง ปวดตามแขนและก็ขา เมื่ออาการหนักจะทำให้เจ็บปวดทุกข์ทรมาน กระทั่งเสียชีวิตได้เลยค่ะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือว่าอู่ทองนี้นะคะ จึงทรงอพยพโยกย้ายมาตั้งเมืองใหม่ที่หนองสโหนค่ะ เพราะว่าเกิดโรคห่าแพร่ระบาดในเมืองเก่า สมัยอยุธยาแผ่นดินสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 4 หรือว่าสมเด็จหน่อพุทธางกูรค่ะ เกิดไข้ทรพิษระบาดค่ะ ซึ่งครั้งนั้นนะคะทำให้ประชาชนทั้งในและก็นอกพระนคร ติดไข้ทรพิษล้มตายไปจำนวนมาก และการระบาดครั้งที่ใหญ่ที่สุดในสมัยของกรุงศรีอยุธยาก็เกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระเพทราชาค่ะ มีผู้เสียชีวิตถึง 80,000 คนเลยทีเดียว ภายหลังเมื่อมีการศึกษานะคะ จึงพบว่าโรคห่าที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่างๆ ในประวัติศาสตร์นั้นก็คืออหิวาตกโรค กาฬโรค ไข้ทรพิษนั่นเองค่ะ ในยุคของพระเจ้าท้ายสระนะคะ หลังห่าลง บ้านเมืองก็เหมือนป่าค่ะ ไร้ผู้คน ฝรั่งถึงกับสลดใจนะคะ เห็นกรุงศรีอยุธยายุคนั้นยังกับเมืองร้าง ซึ่งมีบันทึกในจดหมายของมองเซเยอร์เดอบูค่ะ ถึงมองซิเออร์เตเซีย วันที่ 10 กันยายนนะคะ ปีค.ศ. 1713 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2256 ค่ะ ตรงกับรัชสมัยพระเจ้าท้ายสระ จากประชุมพงศาวดารเล่มที่ 22 นะคะ องค์การค้าของคุรุสภา มองเซนเยอร์เดอบูนี้นะคะ ได้พรรณนาถึงกรุงศรีอยุธยาที่ได้พบหลังห่าลงในสมัยนั้น ความว่า พวกข้าพเจ้าได้มาถึงเมืองไทยโดยสวัสดิภาพ เมื่อวันที่ 1 เดือนมีนาคม มองเซนเยอร์เดอซาบู ได้จัดการอย่างดีเหลือที่ข้าพเจ้าจะพรรณนาได้ ข้าพเจ้ามีความประหลาดใจมากที่ได้เห็นบ้านเมืองร่วงโรยลงไปมาก ทั่วพระราชอาณาเขต เมืองไทยเวลานี้ไม่เหมือนกับเมืองไทยเมื่อครั้ง 50 ปีที่ล่วงมาแล้ว ซึ่งเป็นเวลาที่พวกเราได้มาเห็นเป็นครั้งแรก ในเวลานี้ไม่ได้มีเรือต่างประเทศจำนวนมากมาย หรือเรือไทยไปมาค้าขายดังแต่ก่อนแล้ว ถ้าจะเทียบกับเมืองไทยในเวลานี้ เท่ากับเป็นป่าที่ไม่มีคนอยู่ ด้วยราษฎรพลเมืองมีจำนวนน้อยลงกว่าครึ่งหนึ่ง เมื่อต้นปีนี้ได้เกิดไข้ทรพิษขึ้น ซึ่งกระทำให้พลเมืองเนี่ยล้มตายไปครึ่งหนึ่ง ทั้งการที่ข้าวยากหมากแพง ก็ทำให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนเป็นอันมาก ตามปกติในปีก่อนๆข้าวที่เคยซื้อกันมาได้ในราคา1เหรียญนั้น บัดนี้10เหรียญก็ยังหาซื้อเกือบไม่ได้ การที่ข้าพเจ้ามาในครั้งนี้ทำให้มองเซนเยอร์เดอซาบูได้รับความลำบากขึ้นมาก เพราะต้องหาเลี้ยงผู้คนจำนวนมากขึ้น การนี้ข้าพเจ้าก็ไม่ได้มีเจตนาอย่างใด ที่จะทำให้ท่านสังฆราชได้รับความลำบาก เพราะไปเข้าใจเสียว่าการที่ข้าพเจ้าได้พาชาวตังเกียหนุ่มมา 20 คนนั้น จะไม่เดือดร้อนอะไร เพราะเข้าใจว่าเมืองไทยเคยเป็นเมืองที่บริบูรณ์ ทั้งข้าวของที่ถูก ดังได้เคยเห็นมาแต่ก่อนๆด้วย แต่การที่ข้าพเจ้าไปเข้าใจเช่นนี้ เป็นการเข้าใจผิดโดยแท้ ดังนั้นโรคห่านและอหิวาตกโรคในเอกสารโบราณนะคะ จึงมีสิทธิ์ที่จะไม่ตรงกับความหมายของโรคในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งในพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่2ฉบับเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ค่ะ ซึ่งท่านได้กล่าวว่าล่วงมาจนเกิดความไข้ก็งดอยู่ ครั้นมาถึงเดือน7ข้างขึ้นเวลายามเศษที่พายัพเป็นแสงเพลิงติดอากาศเรียกว่าทุมเพลิง เกิดไข้ป่วงมาแต่ทะเล สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายว่าไข้ป่วงที่เกิดขึ้นนี้คืออหิวาตกโรค เพราะฉะนั้นลักษณะอาการของโรคที่ปัจจุบันเรียกว่าอหิวาตกโรคในสมัยรัชกาลที่2ก็เรียกว่าโรคป่วงด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนคำว่าอหิวาในหนังสือศัพทานุกรมโบราณที่ชื่อว่าอักขราพิธานค่ะ ของหมอบรัดเลย์ซึ่งตีพิมพ์ในปีพ.ศ. 2416 ได้ให้คำจำกัดของคำว่าโรคลมมีพิษค่ะ เสมือนพิษงูนั่นเองค่ะ โดยพิมพ์ตามต้นฉบับนะคะ จากคำจำกัดความดังกล่าวนั้นนะคะ สามารถตีความได้ว่า ความรับรู้เรื่องของผู้คนในสมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งอาจจะรวมไปถึงครั้นต้นรัตนโกสินทร์โรคอหิวาตะนะคะ เป็นโรคลมประเภทหนึ่งเท่านั้น แต่ทีนี้ก็มีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าโรคลมในที่นี้คือโรคลมประเภทโรคที่มาจากลมค่ะ ดังนั้นนะคะคำว่าอหิวาตกโรคในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา หรือคำว่าห่าในพงศาวดารเหนือ ซึ่งมีอายุเก่าไปถึงครั้นกรุงศรีอยุธยา ก็ย่อมหมายถึงโรคระบาดชนิดใดชนิดหนึ่ง ซึ่งจะไประบุว่าเป็นโรคใดก็ไม่ได้นะคะ นอกจากเสียว่าจะใช้หลักฐานอื่นที่กล่าวว่าในช่วงระยะเวลานั้นโรคอะไรกำลังระบาดมาประกอบเท่านั้นเอง